ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod กันเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีชื่อว่า Mutant Creature นะครับสำหรับ mod นี้ก็แปลเป็นภาษาไทยก็คือ สัตว์กลายพันธุ์นะ <laughs> ที่เห็นข้างบนนี่ไม่ต้องสงสัยนะมันเป็น stadium นะผมจะใช้เป็นช่วงพิเศษนั่นเองก็มาดูส่วนของ mod นี้นะครับวิธีการนะเอ้ยเดี๋ยวยังไม่ถึงวิธีการสำหรับ mod นี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ก็ตัวแรกก็คือเจ้า Mutant Creeper ก็คงจะรู้แล้วมันเป็น monster ผม ก็มาเริ่มเอาอาวุธกันละกันสำหรับไอ้ Creeper นี่ไม่มีวิธี craft อันนี้ก็ไม่มีนะมัน drop นะครับก็อย่างแรกเลยก็คือเจ้ายานี้สำหรับเจ้ายานะก็คุณต้อง อันนี้คุณต้อง เวลาคุณอยากให้พวกสัตว์อะไรพวกนี้กลายพันธุ์ใช่ไหมคุณก็ต้องใช้ยานี้นะเราปาใส่มันปั๊บ อะไรประมาณนี้แต่ตัวพวกนี้มันกลายพันธุ์แล้วนะ มันกลายพันธุ์อีกไม่ได้นั่นเองนะฮะ สำหรับไอ้เจ้านี่ฮะเวลากลายพันธุ์ไม่ได้มันก็จะตู้มนะเกิดเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็ต่อไปก็คือ วิธีการ craft ไอ chemical นะ chemical ต้องใช้เจ้า obsidian 4 อันแล้วก็ใช้ water bottle นะ water bottle นะสำหรับการ craft เจ้ากระจกนะก็ ต้องเอากระจกมาหนึ่งอย่าหากัน หากระจกมากัน กระจกอะอยู่ไหน กระจกอยู่ไหนหาผมหากระจกก่อนนะ หลอดกระจกอยู่ไหนอะ เฮ้ยเจอแล้วนี่ฮะวิธีการ craft หลอดกระจกก็ต้องใช้กระจก3อันนะโอเคก็จะได้แก๊สมา3อันแล้วให้เราทำการเอานี้ออกมาหนึ่งฮะแล้วก็ไปตักน้ำนะโอเค จะสอนแบบครบถ้วนเลยแล้วกันนะฮะ นี่ไงมีน้ำอยู่นะอ๋อเจอน้ำที่เห็นอยู่ข้างบนที่ผมจะทำเป็น stadium นะเฮ้ยปั๊บ ก็จะได้น้ำมาฮะก็เราก็ทำการ craft เลยนะฮะ ก็ได้มาประมาณนี้แล้วก็ วิธีการ craft นะก็ นี่ฮะก็ต้องใช้ประมาณนี้เราก็จะได้ไอ chemical นะ ก็ chemical ก็ ใช้ในการปามันก็จะเลือกเนี่ยนะสำหรับตัวไหนที่กลายพันธุ์ไม่ได้มันก็จะระเบิดทิ้งเลยนะกลายเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวก็ชิ้นต่อไปก็คือเจ้า Ender Soul นะสำหรับ Ender Soul ก็ drop จากเจ้าวันนี้นะนี่อ่ะ <laughs> ตัวมันระเบิดกันหมดเลยไว้ปาไป <laughs> มันกลายพันธุ์ไม่ได้แล้วนะ ต่อไปก็คือ ชุดนะเป็นชุด skeleton นั่นเองนะชุด mutant skeleton นะก็ drop จาก skeleton นะไม่ฮะสำหรับชุดนี้ต้อง craft เอานะฮะวิธีการ craft นะครับก็ เอ้ยเดี๋ยวดิเราเอาเสกใหม่ก็ได้ สำหรับวิธีการ craft มันใส่ไม่ได้หมดนะ สำหรับเจ้าพวกนี้นะ ก็วิธีการ craft ก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าสิ่งไหนใส่ได้มั่งนะ ใส่ได้ประมาณนี้ก็คือหมวกอันนี้นะเดี๋ยวออกมานะว่าอันไหนใส่ได้มั่งมันจะเพิ่มสถานะได้นะหลังจากใส่ชุดไปแล้ววิธีการ craft ชุดพวกนี้คุณต้อง หัวนี่ drop อยู่แล้วนะ มัน drop จาก skeleton แต่ชุดคุณต้องใช้เจ้า skeleton arm แล้วก็ skeleton leg อะไรนี่อะ skeleton arm วิธีการ craft skeleton arm คุณต้องใช้เหล็ก4อันแท่งเหล็กเอ้ยต้องใช้กระดูก skeleton เอ้ยไม่ใช่กระดูกดิ ต้องใช้เจ้า skeleton limb นะ แล้วก็เจ้า skeleton shoulder มัน drop จาก skeleton mutant skeleton นะ วิธีการ craft ไอ้นี่ฮะ ไอ้กระดูกนะ skeleton ก็ใช้ skeleton limb นะ ก็จะได้เจ้านี่มา แล้ววิธีการ craft นะ คุณก็ต้องเอามาใส่ 2 ชิ้นก็จะได้เป็น mutant skeleton chest plate chest plate อีกแล้วนะ <laughs> ต่อไปก็คือ mutant skeleton boots นะครับ ก็นี่ไงครับก็ใช้เหล็ก 2 อัน ต่อไปก็คือเจ้า mutant skeleton leg จินนะ leg อิดอะไรนี่แหละ ก็ใช้ skeleton limb นะ2อัน แล้วก็ใช้ skeleton pelvis นะครับ ก็ใส่ดูนะว่ามันจะมีสถานะอะไรมั่งนะ เดี๋ยวเนี่ยกด F5 ดูนี่ครับ ประมาณนี้ก็จะมีสถานะวิ่งระดับ 2 กระโดดนะครับ โอเค กระโดดสูงนั่นเอง ก็ มาดูกันที่สิ่งต่อไปก็คือ อันนี้บอกหมดแล้วก็คือเจ้า monster เราก็มาดู monster สำหรับ monster นะที่ผมทำไออันนั้นไว้ไอ stadium ไว้เพราะว่าผมจะให้มันสู้กันนะ ก็ part หน้าจะเป็นช่วงพิเศษนั่นเองนะ ก็มาติดตามกันด้วยนะครับ ก็ตัวแรกก็คือเจ้าอันนี้เป็นตัว basic เลยนะ แต่ตัวอื่นก็สามารถแปลงร่างได้นะ เท่าที่จำได้นะ เอ้ยใช่หรือเปล่า ไหนไหนใช่นี่ไหมใช่ไอ้นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ <laughs> ก็คือไอ้ก็ตัวแรกเลยเอาคือ Mutant Creeper สำหรับ Mutant Creeper เป็นยังไงก็ประมาณนี้ โอ้ my gosh นะครับ ก็ เดี๋ยว HP ตกกันเลยทีเดียวนะแป๊บหนึ่ง สำหรับเจ้าMutant Creeper นะ ก็มีเลือดอยู่ที่ 120 นะฮะ แล้วเวลาเราตีมันเราก็จะติดพิษด้วย เท่าที่จำได้ เรื่องอาวุธ ลืมได้ไงน่ะ ก็เรื่องอาวุธนะเดี๋ยวเรื่องอาวุธไปว่าดีกันที่หลังนะ ก็หลังจากเราปามันกลายพันธุ์ไม่ได้นะ อย่าไปปาใส่มันนะ โอเค ก็ต่อไปก็คือ incomplete นะ ให้มันสู้กันได้นะ แต่สองตัวนี้รู้สึกมันยังไม่สู้กันนะสำหรับ incomplete นะครับ เราก็ต้องปาอันนี้ ปาขวดยาเนี่ยใส่เจ้าแมงมุมมันก็จะกลายเป็นไอ incomplete นั่นเองสำหรับ creeper ก็คงจะรู้นะ แล้วมันจะสุ่มเลยนะว่าตัวไหนจะกลายร่างได้ ไม่กลายร่างได้ก็คือตัวต่อไปก็คือ creeper minion นะ นี่ฮะ มันจะสุ่มอะไรประมาณนี้แหละ ก็ปาใส่นะ โอ้โห มันสู้กันละนี่ ประมาณนี้แหละ ตัวไหนที่อ่อนแอกว่ามันจะสู้กันเรื่อยๆนะ ก็คือตัวต่อไปก็คือเจ้า Mutant Zombie นั่นเองอะสำหรับ Mutant Zombie ก็ จะเกิดประมาณนี้เดี๋ยว ต่อไปก็คือ Enderman นี่โอ้โห ตัวยังสูงนะ ก็ต้องปาใส่ Enderman นะ ตัวต่อไปก็คือ Snow Golem นะ มันจะสู้กับไอ้นี่นะ นี่ มันจะสู้กันหมดนะไอ้สองตัวนี้นะ นี่ฮะ แล้ว ผมชอบอย่างหนึ่งนะไอ Enderman อะเวลามัน warp อะผมนี่โคตรชอบเลยบอกตรงในประมาณนี้แหละฮะมันจะตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ warp นะผมชอบมากๆเลยต่อไปก็ Mutant Skeleton นี่ฮะโอ้โหสุดยอดอะ แบบเอาไปเป็นสงครามได้ด้วยนะแล้วก็ดูโอ้โห สี่มือโอ้โหยังกับ อะไรนะ ยังกับตัวอะไรนะ four arm ใช่ไหม four arm คืออะไรหลายคนคงรู้นะก็ถือบล็อกด้วยนะโอ้โหสุดยอดนะ จากตอนแรกไม่สู้กันคราวนี้สู้กันโอ้โห ไอ้นี่มันเป็นตัวเปิดศึกใช่ไหมเนี่ย นี่ผมชอบอย่างนี้แหละ เวลามันสู้กันนะประมาณนี้แหละก็อาวุธนะมาพูดถึงอาวุธเลย มาพูดถึงอาวุธนะก็คือเจ้าอันแรกก็คือ Creeper Charge นะแล้วก็อันที่สองก็คือ เจ้าค้อน Hulk Hammer นะ ก็อันที่สามก็คือ Ender Soul Hand นะอย่างแรกก็เลยก็คือเจ้านี่ กดที่ขวาก็จะบึ้ม ตูม สำหรับไอ้พวกนี้จะบึ้มนะแต่แล้วรู้สึกว่า Enderman นี่ เวลาระเบิดเนี่ยมันจะเวลาตายจะประมาณนี้สำหรับทุกตัวนะเวลาตายนี่จะอลังการหมดเลยฮะ ผมเป็นอะไร ก็สำหรับเจ้า Creeper เวลาโดนระเบิดนะมันจะฮิวนะฮะโอเค แต่ตัวอื่นจะตายกันหมดโอ้นี่วิธีการตายของ Skeleton เลยเนี่ย ต่อไปก็คือ Hammer Hulk Hammer นะก็กดที่ขวาตุ้มประมาณนี้แหละ นะ ยิ่งกว่าค้อนทอทุบปั้ม damage 8นะกดทุบธรรมดาก็ damage 4นะ damage 5นั่นเองมวยอีกแหละ ก็ต่อไปก็ฝ่ามือของ เนี่ยฝ่ามือของเจ้าEnderman นะโอ้โห Mutant ไปทำอะไรบนนู้นสำหรับ Mutant นี่กระโดดสูงมากๆนะกดที่ขวาทำอะไรไม่ได้นะ นี่อ๋อกดที่ขวาสามารถปาบล็อกได้นะอ๋ออย่างนี้นี่เองนะก็กดทุบธรรมดานะก็จะ damage 7นะ damage 7 damage 9 damage 10นะกดปาบล็อกได้ด้วยนะปั๊บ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 นั่นเองอะ นี่อะ อ๋อ warp ได้ด้วยเหรออ๋อ warp หาสิ่งมีชีวิตได้ด้วยนะนี่ฮะ เดี๋ยวต้องอยู่ในเขตนะโอเค warp ไปโจมตีได้นะสำหรับ Enderman บอกแล้วผมแบบชอบมากๆเลยเจ้า Enderman เนี่ยก็ต่อไปก็คืออะไร ก็คือวิธีการนะก็อย่างแรกเลย สำหรับพวกนี้มันจะมี drop ของนะ drop พวกอาวุธเนี่ย คุณค่าย Enderman ก็จะได้อันนี้มาค่ายฮักก็น่าจะได้ค้อนนะค่าย Mutant Zombie ก็น่าจะได้นี้นะก็ มี monster กันอยู่ประมาณนี้การกลายร่างนะเอาตัวแรกแล้วกันเอาเป็นซอมบี้สำหรับซอมบี้นะเวลากลายเป็น mutant แล้วมันไม่กลัวแสงแดดนะก็พวกซอมบี้อะไรพวกนี้มันจะไม่กลัวนะ ก็เอาตัวอะไรเดี๋ยวทดสอบให้ดูสักตัวนะก็เอาซอมบี้ไหม เดี๋ยวหาตัวกันนะเอาซอมบี้ไม่ซอมบี้ก็ creeper แล้วกันนะก็เอาง่ายๆแล้วกันนะถ้าซอมบี้มันไม่โดนเผาตายก่อนแล้วนะ ก็ เอาเจ้าหลอดยานะหลอดยามานะก็ เสกซอมบี้ซอมบี้ติดไฟไหม ซอมบี้ติดไฟนะก็ไม่เป็นไรนะก็ เอาเจ้า creeper วิธีการนะก็ปาใส่มันถ้าเกิดไม่ได้เป็นยังไงก็ลองดูนะ ลองดูว่าจะได้ไหม ถ้าเกิดได้กับไม่ได้นะก็ลองดูเลยนี่อันนี้คือได้นะถ้าได้จะกลายเป็นแปลงร่างนะถ้าไม่ได้จะเป็นยังไงอ่ะผมก็จะเสกไปเยอะเลยเผื่อมีตัวที่ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็จะตายนะ เดี๋ยวนะก็รอดูนะว่ามันจะได้ไหม ได้อีกแล้วโอ้โหมีตัวไม่ได้ไหมเนี่ยทุกทีนี่ผมทำไม่ได้สักตัว โอ้โหมันจะได้เลยทุกตัวนักหนาวเนี่ย ขออะไรอย่าได้ถ้าไม่ได้จะเป็นยังไงก็รอดูนะ มันอย่าได้ประมาณนี้แหละก็ถ้าไม่ได้มันก็จะระเบิดตายเลยนะกลายเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวนะก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกันเช่นเคยนะสวัสดีครับ